สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มมา ปาร์ตี้ค่ะพี่น้อง บ้าน น้องค่ะ น้องทั้งมุกดาหารค่ะพี่น้องที่มาอยู่ออสเตรเลียนี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็เลยชวนกันมาปาร์ตี้ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะตำบักหุ่งยายจิ๋มยายติ๋มตำเองค่ะพี่น้อง มีปู หนึ่งปูดิบพี่น้องค่ะ มีกุ้ง อันนี้แม่น้ำจิ้มค่ะ โอ้ย แนวขาดบ่ได้พี่น้อง กระติบข้าวไปอยู่ไส อีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ เนี่ยตำบักหุ่ง แบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ดค่ะ พี่น้องข้าวปุ้น กุ้งพี่น้องค่ะโอ้ย อันนี้เป็นปู ดิบ พู้นน่ะผักพี่น้อง เบิ่งนี้เฮ็ดจั่งใดสิไปกินหมดพี่น้องคะ เต็มโต๊ะอร่อยแนวกินน่ะ พู้นน่ะพี่น้องเทิงลูกชิ้นทอดกระพองนั่น พู้นแคบหมูพี่น้องคะเนี่ยซ่องแคบหมูค่ะ เอ้ยกับข้าว มาพี่น้องมามากินนำกันค่ะ มาปาร์ตี้นำกันค่ะ พี่น้องค่ะ น้ำจิ้มพู้นน่ะ เอ้ยหลายคักพี่น้อง จัดปาร์ตี้กัน นะคะ มามามา ปลาเผาก็มีได้พี่น้อง นะคะปลาเผาก็มี โอ้ยจักสิกินอีหยังแน่ เอาเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราด ปูค่ะ นะคะ ก็คือยำมาละค่ะยำปูพี่น้องค่ะเนื้อมันหวานหวาน ปูสดสดพี่น้องค่ะ อืม เนื้อหวานคือหยังนี่พุ่นน่ะ ฉ่ำๆพี่น้อง เนี่ย อาหารทั้งหมดพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย มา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 พี่น้องมา มากินนำกันค่ะ พุ่นน่ะติ๊บข้าว ติ๊บข้าวยายจิ๋มสิกินกับลาบเป็ดเด้อค่ะนี่นี่นี่ลาบเป็ดค่ะพี่น้องค่ะแบบแซ่บเลย อันนี้แม่ลูก แม่ลูกกับ ลูกฝรั่งพี่น้อง <laughs> เฮิ่น <laughs> แม่เพิ่นเป็นคนมุกดาหารพี่น้องค่ะ อืม ก็ได้ชวนกันมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินกันนี่แหละพี่น้องค่ะ เนี่ย เอา เอาก้ามปูมาให้ลูกกินแล้วค่ะนี่เอาซีมเบิ่งแซ่บแซ่บ วิวโลแซ่บอืมเนื้อหวานหวาน อืม เนี่ยไอรีนค่ะ ไอรีนกินกุ้งค่ะพี่น้อง เอา ยายลงมือแล้วค่ะ พุ่นน่ะผักเอ้ยแนวถือกใจยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ อืมปลา ปลาเผาค่ะ อันนี้แม่นลูกชิ้นค่ะพี่น้อง เอาอย่างละเล็กละน้อยก่อนค่ะพี่น้อง คันเอามาเทื่อเดียวมันกินบ่หมดค่ะพี่น้องคะ เนี่ย เฮามักแนวใดเฮาก็แซ่บแนวใดเฮาก็จั่ง จั่งไปตักเพิ่มเอาอีกค่ะ นะคะ ยายจิ๋มห่อผักก่อนพี่น้อง เอ้ย ห่อปลาค่ะ ใส่น้ำจิ้มค่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บคือหยังนี่ พี่แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ผักก็สดสดซะล่ะ อ่ะ ลาบเป็ดบัดนี้พี่น้อง ลาบเป็ดสิกินกับข้าวเหนียวบัดนี้นะ ข้าวเหนียวยายจิ๋มจกมาแล้วค่ะ เอ้ย แบบแซ่บเลยค่ะ ลาบเป็ดค่ะ อืม สะระแหน่ นะพี่พี่น้อง ผัก แนวยายจิ๋มมักค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บมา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 กินนำกันค่ะ ปาร์ตี้กันยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง กินหลายๆคนมันค่อยแซ่บค่ะพี่น้องคะ นะผักอะ เอ้ย กรอบๆซะได้เด้อพี่น้อง ใส่น้ำจิ้ม ยายจิ๋มก็สิห่ออีกค่ะ อืม เอาข้าวปุ้นใส่ เอาปลาใส่พี่น้อง ห่อ สุดยอดอีหลีค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ข้าวเหนียวพี่น้องค่ะ อ่า มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง โอ้ย จั่งใดสิกินหมด ปาร์ตี้ค่ะพี่น้อง กับข้าวหลายแฮงค่ะ อ่า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ